วันที่อากาศร้อนนะมีชีวิตชีวาผู้คนออกมากันเยอะแยะเลย ใกล้จะหนาวแล้วเขาก็เลยตัดตัวไว้เยอะๆ
Ah ouais, mais super
นี่ตู้หนังสือ ใครอยากจะอ่านหนังสือก็มาเอาไปได้เลยนะเนี่ย ตู้หนังสือ ที่นี่เขามี ใครอยากมีหนังสือไม่ต้องการก็มาบริจาคได้เนี่ย ตู้หนังสือใครอยากจะอ่านหนังสือก็ฟรีมาเอาได้เลยเนี่ยตู้หนังสือ มีคนบริจาคไว้พระอาทิตย์กำลังจะตกแล้วสวยงามมาก สวยจริงๆ